วันนั้นแหละพ่อค้า
เลี้ยงไอติมวัยรุ่นหน่อยครับ
เดี๋ยวดูก่อนอันไหนแพง มีอันนี้ไหมนี่ครับ
นี่นี่
เอาอันนี้ สิบห้าบาท
มีเงินไหมเนี่ย ไหนอันไหนอันไหนอันไหนขายดีครับ
นี่แหละอันใหม่นี่แหละ
บอ
ขายดี
อร่อยไหม ลองชิมดูหน่อย เอาเนี่ย ถามลูกไก่เอาไหม
กระแจเอาไหมครับ เอาหี โอเค เอาไอติมไหมครับ
เอานี่กัน
สาม
อ๋อ แกะให้หน่อยเออเดี๋ยวแกะเองก็ได้ อือหือ ตาตามอยากกินไหม ของเขา โอ้
พ่อค้าทำไมมันไม่ใหญ่เหมือนในรูปล่ะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนตอนจริงมันต้องใหญ่เหมือนในรูปด้วยไงมันถึงจะพอดี
เอาไหนถ่ายรูปก่อนเรา ทำแบบนี้ทำแบบนี้ อ่าเจ๋ว <laughs> อร่อยนะอร่อยครับ อืม อืม
พ่อค้า เขาเอามาใหม่ต้องขายใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ขายสิบห้าบาท
ช่วยเข็นรถแล้ว
พอดีเลยแบบ อันนี้เลยอ่ะพ่อค้าขายดีเลยอ่ะหมดทุกวันอ่ะ
โอ้ ครับ โอ้ ทีมงานสองพันห้ามาอย่างไง
มาทำไมอีกพี่แต้ม
เออ
ว่าเมื่อนี้เมื่อใดเรารื้อทำไมพื้นเลยวะ
<laughs>
สกัดกริบ
วิทซิงวิง
เสื้อพี่อ่ะสงัดจี๊บเลย งัดจี๊บเลยเสื้อพี่
ไหน
เชื่อ
มาแล้วอ่ะ
งัดจี๊บ
ฮะ
งัดจี๊บ
โทรมาเมื่อกี้
หืม
แล้วต้องกลับบ้านเหรอ
ครับพรุ่งนี้ โยกก็ได้
กลับตอนไหนก็ได้ตัวเรื่องของเขาเนาะ
ติดวัดบูธนี่เท่เลย
<laughs>
อันนี้มันซึมเหรอ
ฮะ
ไอ้ซึม
ธรรมดาที่ไหนนี่
ไอ้กี่เคยตัวจริงบ้างอ่ะ
ฮะ อ่ะอ่ะ
กี่เคย กี่เคยตัวจริงบ้างอ่ะซึมเลย
พี่แต้มันน้ำอะไรในขวดนั่นน่ะ
น้ำอะไรก็ได้ตัว
ชิมดูเลย
อย่า
ชิมดูไหม
ต่อ
อร่อยไหมพอได้อยู่เนาะ
อร่อย
แต่มันไม่เหมือนในของไงนั้นอ่ะ
ไม่มันไม่เหมือนในป้าย
ไม่
มันอันเล็กด้วย
ของไง ของไงอะไรนะเขาเรียกว่าสีแดงๆอ่ะมันจะเป็นโอริโอเหมือนกันครับอู้นั้นอย่างอร่อยอร่อยแบบสุดจัดเลย อันนี้มันแบบ
สี่แสนจันชู
เหมือนฟันโอ
เขาบอกให้ดูตรงนี้
จันชูสี่แสนห้าเอาไปเลย
เพื่อน้ำมันตีกลับ นี่เพื่อไอตัวลูกยางตัวเนี้ยเตกมันมันนานแล้วใช่ไหม มันหมดสภาพแล้วมันเวลาน้ำมันเวลาเราเหยียบไปน้ำมันมันมันลงไม่ทันอ่ะ
เนี่ยอุดอุดเลยแล้วก็เจาะฝาตรงนี้ไประบายไอ
แล้วว่า เนี่ยมันก็เลยตีกลับขึ้นเทอร์โบไง
ถอดออกเลย
อืม อุดอะ อุดแล้วก็ทำระบายไอใหม่
ไม่มันมันตีกลับมันลงไม่ทันมันตีน้ำมันเครื่องตีกลับบนเทอร์โบไง
อืม
บางทีเนี่ยลูกยางเนี่ยเนี่ยมันหมดสภาพอ่ะมันมันด้านด้านในอ่ะ
อืม
ตัวเตกมัน
งั้นอะไรลมไม่ได้ใช่ไหม
อืม ต้องดูต้องแกะออกมาดู เยอะปะ กูหลงนะห้ามพูดเลยนะ
เจ๊ก
ครับ
ดีผม
ฮะ ผมมีไฟแก๊สนะ
สมมติ กีตาร์กลับสองตัวเนาะ
เอาอะไรกลับ มา
มีซื้อ สาย มายังโต
เออ
เดี๋ยวน้ำมันเครื่องครับ
นกก็มันโทรมาบอกว่าของมาแล้ว บอกว่าส่งมาเสร็จตีน้องยังไม่มา พูดแค่ลงไหม
น้องมีเดี๋ยว
ไปกุญแจก่อนพี่ ทำอะไรต่อไฟหลีมาหรือเปล่า ไหนเนี่ย
บ้าแล้ว
แต่ข้างนอกอ่ะมีต่อจากข้างนอกก็ได้ตัว ต่อเข้าไปเลยอ่ะ ไม่ติดหรอกนี่ไม่มีไฟหลีเลย ข้างหน้า ไม่มีอะไรเลยไม่มีไฟอะไรเลยไหนเปิดไฟหลีดูไฟท้าย ไม่ติด เปิดกุญแจดีกว่าพี่
ตีด
ไม่ติด ลองสตาร์ทแล้วเปิดดูเผื่อมันต้องสตาร์ทไง
ไม่ต้อง จะเปิดนี้มันก็ติดแล้ว เปิดนี้
เอาบูทมาเสียบดูกันไหมพี่ว่ามันเท่าไหร่
มันต้องไปซื้อขา
ไม่เสียบดูนี่เฉยๆอ่ะว่ามันขึ้นเท่าไหร่
ลงไปเอา ได้ปะ
ซ้าย
ต้องไปซื้อขา
ตรงครัว
ครับ
ซื้อขาวซื้ออะไรมาใส่เลย
ไม่เสียบดูไงว่ามันขึ้นเท่าไหร่
เออก็ได้ลองทีเดียวเลยเสีย
ขึ้นอยู่แล้วก็ตั้งไว้แล้วพวกเนี้ย ตั้งอยู่ที่ประมาณยี่สิบเลย
ก็ไปซื้อวะซื้อ
ยี่สิบห้า
เราต้องเอาตัวมันไปด้วย
ที่ไหนนะ
สายลมพี่มีแล้วใช่ไหม สายลมอ่ะ
เนี่ยจำนวนคนดูนะ
ฮะ
คลิปล่าสุดเลย
มีคลิปนี้
มีแล้วไม่ไปแล้วต้องซื้อแต่
โสกรยอง
เออทำไมตอนนี้มันเพิ่งขึ้นสามพันกว่า
แค่นั้นแหละมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
อันนี้ฮีโร่นะครับไม่ใช่ดีแม็ก
แล้วไอ้
นั่นแล้วอ่ะ
หืม
แต่
ถ่ายคลิปเสร็จก่อน อยู่ตรงไหนครับ อืมคันนี้คนอะไรบ้าง วัยรุ่นสามพัน เสียบอยไปล้างรถหรือเปล่า ออกไปแต่พี่ออกไปแหละออกไปก็ออกไปเลยตั้งแต่ตอนเช้าที่พี่ไปล้างรถอ่ะ ดูครับทะเบียนนี้นะแจ้งขนส่งยอกยอกยอก
แจ้งไปรู้ตัวประจำ
โดนใบสั่งถึงบ้านประจำใช่ไหม
เขาจะโดนไปเขาเขาตรวจที่ตัวคนขับ
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ส่วนมากจะโดนล้อยื่นอย่างเดียว
ไม่มีอะไรแล้วรถซิ่งก็มีแต่โดนล้อยื่นกับ
โดนล้อยื่น
พวกแบบ
ดัดแปลง
ฝากระโปรงคาร์บอนอะไรเงี้ย